สวัสดีครับ นี่คือน้องโชโกะ น้องโชโกะ น้องโชโกะเป็นงูหลาม Ball Python นะครับ แต่นี่คือบ้านน้องโชโกะ บ้านน้องโชโกะจะเป็นแผ่นอะคริลิกใสนะครับ นี่ นี่คือบ้านใหม่ เดี๋ยวเรามาดูบ้านเก่าก่อนนะ เดี๋ยวค่อยอธิบายบ้านใหม่ให้ฟัง นี่คือบ้านเก่า บ้านเก่าจะเป็นอะคริลิก เอ่อ ไม่ใช่ เป็นกล่องพลาสติก ใสๆแบบนี้ครับ ใสๆขุ่นๆนะ และเจาะรูต่างๆ นี่นะครับ เจาะรูรอบกล่องเลย แบบนี้ และมีด้านบนด้วยนะครับ บ้านเก่าจะมีตัวล็อกด้านบน หนึ่งจุด สองจุดตรงนี้ นี่คือบ้านเก่านะ แต่ว่านี่คือบ้านใหม่ บ้านใหม่ขนาดไม่ได้ใหญ่กว่าเดิมมากนะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดบ้านใหม่กันนะครับ บ้านใหม่เรื่องของขนาดนี่ ผมไม่แน่ใจนะ ผมจำไม่ได้ แต่คิดว่ายาวอ่ะ สี่สิบ เซนติเมตรนะครับ ส่วนความกว้างนะ ประมาณสัก ยี่สิบห้า เซนติเมตร ประมาณนี้ครับ บ้านใหม่จะไม่ได้มาเป็นหลังแบบนี้เลย แต่จะเป็นแผ่นอะคริลิกใส แยกชิ้นมา หนึ่งชิ้น สองชิ้น สามชิ้น ไล่ไปนะครับ ทั้งหมดเลย และจะถูกยึดด้วยหนังยาง หนังยางที่ล็อกสลัก แผ่นอะคริลิกแต่ละแผ่นจะมีสลักอยู่ และสลักจะถูกยึดด้วยยางตรงนี้ครับ ทีละจุด หนึ่งจุดก็เป็นยางหนึ่งเส้น นี่เลย เป็นการยึดเอาไว้ ถือว่าสวยงามและก็แข็งแรงอยู่นะ ใช้ได้อยู่ ด้านบนจะมีเป็นสลักเอาไว้ล็อกฝาเปิด ด้านบนเป็นฝาเปิดนะครับ และมีรูสำหรับให้อาหาร ซึ่ง <laughs> อาหารของน้องโชโกะไม่สามารถเข้าได้ครับ แสดงว่าเราต้องเปิดฝานะ นี่ครับ เปิดฝาตรงนี้ นี่ เปิดฝา ตรงนี้เปิดฝา มันคือสลักนั่นแหละ ทีนี้ก็เปิดฝาขึ้นมาได้เลย น้องโชโกะอยู่ในนี้ นี่ กำลังนอนแช่น้ำอยู่ พูดถึงน้ำแล้ว บ้านหลังนี้ ผมคิดว่าน้ำรั่วออกนะครับ เพราะว่าแผ่นอะคริลิกใสแต่ละแผ่น ถูกแยกชิ้นมาและมาประกอบ เพราะฉะนั้น มันจะต้องมีช่องว่างที่น้ำสามารถซึมออกได้ แต่ผมจะลองดูก่อนนะ น้ำมาจากไหน น้ำมาจาก นี่ครับ อ่างน้ำของน้องโชโกะนี่เอง ที่น้องโชโกะอาจจะทำน้ำกระชอกหก พอหกปุ๊บ น้ำจะไหลลงมาด้านล่าง และอาจจะซึมออกก็ได้ ซึ่งต้องรอดูกันต่อไป ไม่แน่ใจนะครับ อย่าลืมล็อกด้วยนะ นี่ล็อกไว้ ผมคิดว่าถ้าน้ำมันไหลออกมา เยอะหรือว่าออกมานิดหน่อยก็ตาม ผมจะเอาปืนยิงกาวครับ ยิงรอบเลย ตามจุดรอยต่อต่างๆ ยกเว้นฝานะ รอยต่อต่างๆ ที่น้ำมันจะไหลออกมากระชอกออกมา นี่นี่น้องโชโกะของเรา หวังว่าน้องจะไม่ดื้อและทำน้ำหก ซึ่งหกบ่อยมาก และน้องชอบนอนแช่น้ำ ไม่ดีเท่าไหร่หรอก เดี๋ยวน้องเป็นหวัด นี่ครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ มาหนูออกมา นี่ครับน้องโชโกะ ค่อยๆเบาๆนะ มาออกแสงหน่อยลูก เออ สวยงามครับ นี่ฮะ ระยะประมาณนี้นะ นี่ครับ น้องโชโกะ ชื่อน่ารักนะ <laughs> ตอนแรกจะตั้งชื่อภาษาไทยนะ แต่คิดไปคิดมาได้ชื่อญี่ปุ่นนะครับ น้องโชโกะเป็นงูหลาม Ball Python นะ นี่ นิสัยดีครับ เชื่อง และค่อนข้างที่จะปรับตัวได้เร็ว หวังว่าน้องเขาจะคุ้นกับบ้านใหม่นะ <laughs> เลื้อยมาแล้วครับ เวลาอยู่หน้างูพยายามอย่าเคลื่อนไหวอะไรเร็วๆนะ เดี๋ยวน้องจะตกใจนะครับ เข้าใจผิดอะไรได้ ส่วนฝามีลักษณะที่ค่อนข้างจะเบานะ และจะเป็นสลักตรงนี้ เป็นสลักเหมือนกับกลอนประตูอ่ะ เขาเรียกอะไร สลักแล้วกันนะ ผมก็นิยามไม่ถูกนะครับ หรือว่าพูดไม่ถูก เลื้อยมานี่แล้ว เรายังไงต่อลูก รู้สึกว่าตัวจะเริ่มขุ่นๆนะ ทำไมจะเข้าคาบอีกแล้วเหรอ จะเข้าคาบอีกแล้วเหรอลูก <laughs> นี่ครับ ความยาวถือว่าประมาณนี้นี้นะ และผมคิดว่ารู้สึกว่าบ้านเล็กไปหน่อยนะ ขนาดวัดมาแล้วนะครับ อืม ตัวใหญ่นะ นี่ดูดิ เทียบกับแขนผม เทียบกับอะไรดีอะ ไม่มีอะไรที่มันเป็นรูปธรรมสักหน่อยเนาะ อ่ะ ไม่เป็นไรครับ ช่างเถอะ ถือว่าเทียบกับมือผมแล้วกันเนี่ยครับ น้องโชโกะ งูเป็นสัตว์ล่ากลางคืนนะครับ เพราะฉะนั้น กลางคืนอาจจะ มีการตื่นตัวนิดๆ นี่ <laughs> เวลาปล่อยงูไว้อย่าเผลอนะ แป๊บๆเดียวหายนะครับ หายเลยแหละ เพราะฉะนั้นเวลาเราเอา งูไปปล่อยไว้ไหนก็ตามเนี่ย ให้อยู่ในสายตาเข้าไว้นะ อืม ไปลูกไป นี่ เออ หายนี่หาไม่เจอเลยนะบอกเลย นี่ครับ ปิดไว้ ผมถ่ายให้ดูประมาณนี้แหละ ไม่ได้มีอะไรมากครับ ข้อดีของกล่องใสคือ มันมองเห็นน่ะนะ เรามองเห็นงูมองเห็น แต่ว่าน้องอาจจะตื่นตัวหน่อย เพราะว่าเห็นข้างนอก แล้วมันดูโล่งๆหน่อย <laughs> ผมคิดว่าไม่นานคงปรับตัวได้นะ แรกๆอาจจะงงๆนิดๆ อ๋อ ลืมบอกไป ด้านข้างกล่องมีการ เซาะรู ด้านนี้จะมีอยู่ทั้งหมด สิบ รูครับ เป็นลักษณะแนวตั้ง ฝั่งนู้น สิบ รูเช่นกัน แบบเดียวกับฝั่งนี้ ส่วนฝั่งนี้ ไม่มีรูอะไร และด้านนี้จะมีทั้งหมด สิบห้า ช่อง นี่ ไม่รู้กล้องเห็นหรือเปล่านะ แต่ผมคิดว่าลำพังแค่รู พวกนี้เพียงพอที่จะระบายอากาศได้แล้วแหละ น้องโชโกะอยู่ในห้องแอร์นะครับ ไม่ต้องเปิดให้งูเย็นมากนะ <laughs> เอาแค่พอประมาณ และผมคิดว่า ผมอาจจะหาอะไรมาคลุมให้น้องหน่อยเนาะ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆคิดว่ากลัวที่จะน้อง อาจจะเล็ดลอดออกมาหาอะไรก็ได้มาวางทับไว้ อืม แบบนี้ แต่จริงๆแล้วขอแค่ไม่ลืมที่จะล็อก ก็น่าจะเพียงพอแล้วนะครับ อืม หรือว่าหาอะไรมาทับไว้เลย อย่างเช่น ถ้าหากว่าน้องดันออกมา แล้วสลักหลุด สิ่งที่จะหล่นคือค้อน พอค้อนหล่นปุ๊บ จะมีเสียง จะเป็นการเตือนเรา แต่ถ้าหากว่าเราไม่อยู่เราทำยังไง เอาอะไรก็ได้ที่มันหนักกว่าค้อนอ่ะ กะว่างูมันดัน ดันไม่ไหว จบเลยครับ โอเค เรื่องเล่า ของบ้านใหม่ น้องโชโกะ มีแค่นี้แหละ <laughs> เสร็จแล้วครับ ขอบคุณที่รับชมนะฮะ น้องโชโกะเรา จะต้องปรับตัวกับบ้านใหม่สักพักใหญ่ๆเลย น่า น่ารัก ไว้เจอกันครับผม สวัสดีครับ